หนึ่งตัวสว่านที่มีความคุ้มค่าเป็นสว่าน2ระบบเป็นสว่านแล้วก็สว่าน torque โดยการบิดที่ตรงนี้นี่ อันนี้เขาเรียกว่า torque เราก็ตั้งความตึง torque ของเขา ว่าจะให้หยุดที่เท่าไหร่หมุนไปเรื่อยๆจะกลายเป็นดอกสว่านมีเบอร์1กับเบอร์2เบอร์1เนี่ยให้กำลังแรงบิดมากสุดที่85นิวตันเมตรเบอร์2เขาจะเน้นรอบเน้นความเร็วสว่านตัวนี้ข้อดีของเขาคุณสมบัติของเขาที่ผมบอกว่าเป็นสว่านที่คุ้มค่าหมายถึงว่าหัวเขาสามารถที่จะถอดออกได้เพราะถอดออกแบบนี้มันจะกลายเป็นพวกไขควงนะครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนี่ พวกไขควงใส่แบบนี้จะกลายเป็นไขควงแต่พอเราถอดออกใส่อันนี้เข้าไป เขาจะกลายเป็น ดอกสว่าน นี่ ปากของเขาเนี่ย ตรงนี้ปากของเขาใส่ได้มากใหญ่มากที่สุดเนี่ยขนาด10มิลลิเมตรผมจะมาสาธิตวิธีการใช้งานให้ดูกรณีที่เราต้องขึ้นไปบนหลังคาอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะเราต้องไปเจาะนำร่อง หยุดก่อนหยุดก่อน ถอดออกมา ใส่ดอกไขควงเข้าไป ขันไขควงต่อ ขันไขควงต่อ โอ้โห แรงดีจริงๆผมบอกเลย ขันออกก่อน จะขันเข้าขันออกนี่คือแบบไม่มีปัญหาเลยแต่แนะนำว่าถ้าอยากได้กำลังมากๆต้องใช้เบอร์1นะครับ เพราะกำลังเบอร์1อยู่ที่85นิวตันเมตรใช้งานดีจริงผมแนะนำเลย เจ้าตัว ไขควง torque ของทางmasaruตัวนี้ใช้งานดีจริง แนะนำเลยครับ